บรรยากาศสวนอาหารร้านเจพานะคะ เจพาสเต็กเฮาส์เป็นร้านอาหารประจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ สถานที่จัดงานค่ะ บรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ สถานที่กว้างขวางค่ะ ของในอำเภอรัตนบุรีนะคะ ส่วนมากเพิ่นสิมาจัดงานแต่งอยู่นี่กันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็งานแต่งของหลานค่ะ มาเบิ่งสถานที่ว่าเพิ่นเตรียมแล้วยังค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกะเขาก็แห่ขันหมากออกมาค่ะ ก็เลยมาเบิ่งสถานที่ไว้ก่อนนะคะ ไผมาจัดงานอยู่นี่บ่เสียใจค่ะ เพราะว่าสถานที่เพิ่นงามแรงค่ะ ทุกอย่างพร้อมค่ะ อาหารอร่อย บรรยากาศดี ดนตรีเพราะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศในเป็นการจัดโต๊ะไว้นั่งรับประทานอาหารนะคะ ช่วงห้าโมงนะคะพี่น้อง มีโต๊ะประธานใหญ่โต๊ะรองพร้อมทั้งโต๊ะกลมทั่วไปนะคะ สถานที่ด้านนี้คืองานเลี้ยงตอนห้าโมงค่ะ แต่อีกซีกหนึ่งก็สิเป็นสถานที่สำหรับสู่ขวัญนะคะ ทำพิธีชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนะคะ ต้นไม้งามๆค่ะ ร่มรื่นค่ะพี่น้อง โซนนี้สิเป็นจัดข้างนอกเพื่อเสริมนะคะ ค่ะพี่น้องต้นไม้หลายค่ะ มีแต่ไม้มงคลของเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สถานที่ร่มรื่นค่ะไม้ประดับสวยงามค่ะ
ร่มรื่นค่ะพี่น้องบรรยากาศ
อันนี้เป็นด้านนอกทั้งข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ต้นไม้หลายแฮงค่ะ มุมใดโซนใดก็เป็นตานั่งค่ะ มีทั้งซุ้มต้นไม้ค่ะ มีทั้งป่านะคะ ข้างล่างลงไปสิเป็นป่า เป็นสระป่างามๆค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็ไทยชมการแห่ขันหมากโดยช้างเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ งามๆมาต้อนมาฝากกันเด้อค่ะ งานมื้อวาวนะคะเพิ่นแห่ขันหมากมาค่ะเพิ่นเป็นคนต่างประเทศค่ะพี่น้องออสเตรเลีย แต่งกับสาวรัตนะค่ะ สุรินทร์อีสานใต้ค่ะพี่น้อง ก็ขบวนขันหมากเพิ่นแห่มาค่ะ
ได้มาพบ เจอสาว
แห่มาทางตลาดนะคะทางตลาดใน
โอ้สาวเลยบ้านนา ข่าวมาได้เอาผมต้องคืนนั้นสุสาวตาพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวเลบันนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนักก็เปล่งสีไอ้ก็ปาก ดับไฟ ทางที่สาม ถึงพอตาว่าเป็นไทยอยู่บ้านนา
ในเรื่องทั้งกะไว้ผู้นังไก่อันสมควรบ่เลบวนแทนแทงแบ่งให้ เป็นคู่ ต้องมานำดอกลูกแก้วพ่อผูกแล้วให้เป็นคู่ดอกทั้งสอง เจ้าจงมาปุ่นปองกินทานดอกยาไข่ให้เจ้าได้หยาดน้ำเงินยิงเทียราคาให้เจ้ามีบุตรตาหญิงใสดอกพ่อหน่อยขาสวงใส่ดอกพ่อแสนกองกับเน้นเจ้านั้นมีทุกสิ่งสร้างมาเพียงอันคำว่าญาทำตนองอาจ เล่นที่เรียนกาลือสาตามตำลานกะไว้อินเท่าไทยถวายพรเป็นคำสอนลา สังโก กน้ำตาวันตกลงลับดอกป่าแสงตะวันแดงลงลับดอกป่าไม้ คอยจะเตือนควรเจ้าว่าเทียมนางดอกยาสาว มาเย กว่าลาแม่เจ้าแอมดอกสวมตาค่อยกับมีทั้งปากกษาดอกแค่ไรดอกต้นเสือราชามีดอกแก้วเครือปากแซวไว้แดงควรจำเพียงให้เจ้ามาดอกเทียมขัวขวัญเจ้าอยู่ภาคฟ้าแดนไกลก็ไกล มา เมื่อดอกเบื่อนี่วันละนี้ ให้มาทักดอกไม้ดอกข้องเกศสวยรวยมวยพวงเจ้าประสงค์ดอกใส่ซองฝูงพี่น้อง บ้านไตมาคอยดอกขาดนางปึงที่ดาบ้านเหนือมาคอยดอกปึงนาเพื่อสาดอกคุณกว้างสู่พายให้มาเสวยพา ง่ายดอกก็ควรแต่งไม่ให้ได้ป้อนเขาใครดอกควรเจ้าดอกทั้งสอง ตามทำน้องดอกโบราณดอกแกงไปหมอบอกใคร ว่าเมื่อนี้วันนี้ ว่ามัน เนี่ย จากเตือนสองสีมาเฮียงหวนส้นเสือให้เจ้าได้ดอกสืบเสือพ่อแม่ดอกแทนเฮือน ว่าพเยอะ ผมผู้ดอก ไม่วินดอกดอกพุ่มผู้บรรจุมเจือน้องแม่นดอกขัดทอ ขัดดองเข้ากวนตาลเกษาความตั้งไกลเทียมเท่าไว้กันดี เรื่องสมเสียเจ้านั้นคือดอกนางไอขวัญเจ้าไป ดอกใส่ดอกตาดอกมาละความ มาเยอะ ว่ามาเยอะ ควรลา ขวัญแข้งมาอยู่แข้งลีลาขวัญตามาอยู่ขาดอกลีลายลำตัวสาย ใส่ใส่ยายังคนป่าดอกการเข่าแขนแก่เต้าดอกบาคันในวันวานดอกตุ้มเสือแห่เจ้าขึ้นดอกขาดนางตินหัวตังคุดตาเกล้าเล็กลากดอกปีลัวดอกตังกวาดยาได้ขาดสินเตโซดอกเสยาขวนเขียวมาอยู่เขียวดอกลีลาขวนตา มาอยู่ตาดอกเยี่ยมควรบางแก้วเมื่อ และควรข้าง มาเยอะ มาเยอะว่ามาเยอะควรลาเมื่อนี้เว้นมือดีวันดิบตีดอกแม่นมือดอกควงเอาผู้เฒ่า เกิดเป็นไแก่นนางไหลดวงกลมดอกพวกนาคเป็นผู้ภาค วงกาเบื้องดอกดินขอบมี ขอกินหลังสวยันทูนิมิตังกวมังคารันจะโยจามานาโปสกุณัสสัตโตปาปากโหตุสุปินังอากาตังพุทธานุภาเวนะเบนาทเวนตุยันทูนิมิตังอวมังคารันจะโยจาวนาโปสกุณัสสัตโตปาปา คาโหตุสุปินังอากาตังธรรมานุภาเวนะเวนาทเวนตุยันทูนิมิตังอวมังคารันจะโยจามานาโปสกุณัสสัตโตปาปากโหตุสุปินังอากาตัง สยันโตโพธยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยสุสยมังคะเลอัปปาลาติตปัลลังเกสิเตปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทาติสุรกตังสุมังคาลังสุปปะตังหูติตังสุขโนสุมุโตจะจุติถังพัมบังปะไตตุปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขีนา นานิกัตตวาดารพันตเถ สีสีผายเส้นนี้เป็นผายมุ่งคุณคุณลงมาสามหอบหอบแล้วจึงผูกแขนหลานว่ามาเยอะขวดเอ้ยขวดจะไปมุดน้ำสาใหญ่กินป่าขวดจะไปโยนาทงหลวงกินเขา ดีกว่าเขา เจ็บจะได้ความไข่เยอะพี่ เป็นปี นำกันเท่าเครือ ปลูกใส่ผลมาควายเป็น มันดอกบ่เป็นดอกภาษานอก ดอกเป็นแต่ภาษาลาว เออสิสิวิวรพระพรดวงประเสริฐไฟเก็บเกิดมุงคุณปุนลงมาสามหอบขอบแล้วจึงผูกแขนหลานว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาขวัญเจ้าไปอยู่นาถงหลวงกินเขาขวัญเจ้าไปนางเว่าน้ำมูพี่ตายไก่มาสามือนี่วันดีมามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้า กินเขามาหอดในเจ้าจะได้สัตว์ปลาคามาหอดหน้าเจ้าจะได้สนกอเขามาหอดเงาไม้เจ้าจะได้ถอดหัวนอนมาข้อคอนจะได้สับปลาใหญ่ให้เจ้ามาอยู่บ้าน ปืนแป้นยาแผกมุ่งน้ำไว้เงินอย่าฆ่ามุ่งทีฝนตกเจ้าจะได้รุ่งไปหนาฝ่าห้องเจ้าจะได้รุ่งไปไกลก่อนเจ้าไปจึงไปขิงไฟกลัวจึงกลัวลูกเตปามาเฮือนลูกเตสวนมาบ้านขี้ข้านให้นอนอยู่มีแห้งขิงแข้งบ่ปงเป็นยอดบักกะรอกบ่ปงเป็นเขาบักอะละวปงมงคลเจ้าจะนี้เด้อขวนเหยียดเก่าให้เจ้าใส่กระจมคำงำลงมาเหลือหลากขวนปากให้มาอยู่ปากปอบปีสีซ้อขวนข้อหาไม่ใส่ใส่ซอยขวนก้อยให้มาอยู่ก้อยสุกแขนขวนแขนให้มาถือปีแก้วมาหอดแล้วให้เจ้าอยู่สวัสดีจัตตาโรธรรมวัฏทันทีอายุวันโนสุขังพรังสาธุ อย่าสิลืมระเบิดบ้านผู้ใหญ่เด้อ
เอ่ออร่อยไหมคะ This is delicious.
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย
Yeah, the magic food that is from the egg. Uh-huh.
ครับบ้านใดเพิ่นแต่งงานเข้าบ้านผู้ใหญ่เพิ่นก็เป็นหลักเป็นแรงเนาะที่เข้าบ้านก็ต้องมีการคาละเมิดทั้งภายไส้จักหาซึ่งจักหานะครับคาละเมิดบ้านตามประเพณีเพิ่นตั้งกฎ ทุกหมู่บ้านนะครับบ่แม่นเพิ่นไปเอิ้นเอาเด้มันเป็นประเพณีมาเข้าแต่ละหมู่บ้านนะครับ ฝาก